1 กุมภาช่อง ป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 338 สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม ผม ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC5 พบกันวันนี้เป็นวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมจะลืม <laughs> ปีพ.ศ. 2567 ตรงกับ EP ที่ 338 เดินทางกันมาถึง 300 กว่า EP FC ฮะนะก็ยังคงฝากขอบคุณฮะทุกคนทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องของ ป.ปลาแล้วก็ให้การสนับสนุนช่องของ ป.ปลาเรื่อยมาไม่ว่าจะเป็นผู้จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญในช่องของ ป.ปลาหรือผู้ที่เข้ามาซื้อแบ่งปันเหรียญในช่องของ ป.ปลาติดตามไปด้วย FC ที่เข้ามาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับราคาเหรียญและจำนวนการผลิตของเหรียญ โอเคเนาะเดี๋ยว ป.ปลาเริ่มแบ่งปันกันเลยนะฮะวันนี้เหรียญมีไม่เยอะมีไม่มาก FC ฮะประมาณนี้แหละก็มีทั้งเหรียญหาง่ายนะที่ระลึกเหรียญเก่าโบราณเล็กน้อยอ่ะเดี๋ยว ป.ปลาเริ่มแบ่งปันเลยเนาะดูด้วยจำนวนเหรียญแล้วก็รู้ราคาเหรียญในช่องของ ป.ปลากันวันนี้เลยว่ามีอะไรกันบ้างพอจะจับไปสะสมกันได้ไหมโอเคเนาะด้านบนสุด FC ฮะด้านบนสุดขอเหรียญละ5 บาท2แถวฮะ1เหรียญ2 บาทที่ลึกโอ้โหเริ่มรายการก็ผิดเลย <laughs> FC ฮะนี่คือเหรียญ2 บาทที่ลึกฮะเก่าเก็บบวกผ่านการใช้งาน เก่าเก็บบวกผ่านการใช้งานราคาโอ้โห FC ฮะเหรียญละ5 บาทเท่านั้นเองใครอยากได้รับประกันว่าตรงนี้ยังไม่มีเหรียญซีดนะฮะ FC เหรียญซีดไม่มีนะเป็นเหรียญเก่าเก็บสภาพเดิมๆบวกผ่านการใช้งาน ป.ปลาจะบอกว่าบวกผ่านการใช้งานไปด้วยนะจะสบายใจ ป.ปลาเองนึกออกไหมฮะเหรียญละ5 บาทเท่านั้นเอง ถ้าเหรียญสดใสราคาสวยกว่านี้นะฮะนะตามสภาพสีผิวเนาะให้รู้กันเลยนะว่าเหรียญละ5 บาทนี่ราคานี่สภาพคงจะไม่ถึงเกรดดีอยู่แล้วนะอ่ะแต่สวยงาม นานๆ TFC ฮะสภาพเดิมเหรียญละ5 บาทเท่านั้นเอง2 บาทที่ลึก2แถวด้านบนหลังจากนั้นมาดู FC ฮะ1 บาทกาญจนา1 บาทกาญจนาเป็นเหรียญที่นักสะสมเขาส่งมากับเหรียญเด็ดเหรียญ1 บาทกาญจนาไม่ได้รับซื้อแบบเป็นประจำนะฮะเมื่อเขาส่งมากับเหรียญเด็ด ป.ปลามีหน้าที่ต้องมาแบ่งปันเอาทุนคืนฉะนั้นใครที่จะส่งเหรียญกาญจนาเพียวๆนั้นคงต้องคุยกับแอดมินแต่ทำใจไว้นะฮะนะเพราะว่าเวลา เหรียญเข้ามาทีนึงก็จะอยู่กับ ป.ปลาเยอะนะเขาเหรียญที่ผลิตออกมาหลักร้อยล้านเหรียญอะไรประมาณนี้นึกออกไหมฮะก็ ป.ปลาไม่ได้รับซื้อแบบเป็นทางการแต่เหรียญเข้ามาฮะนักสะสมขอติดมานะเขาจะได้ค่าส่งบ้างเลยบ้างอ้าวเขาให้เหตุผลมาเราก็ช่วยแต่อาจจะช่วยไม่พร้อมกันได้หมดสักทุกคนFC ฮะใครอยากได้เหรียญละ6 บาทเท่านั้นเองนะสภาพสีผิวสวย นะไม่ผ่านการใช้งานดูเอา FC ฮะนะถ้าสวยกว่านี้ราคาลั่นไปจนถึง น่าจะประมาณหลัก10 บาทแน่นอน FC ฮะสำหรับในช่องของปอปาแต่ว่าสภาพนี้อันนี้สภาพปอปาได้มาล่าสุดสวยกว่าเมื่อวานที่ปอปาวางแบ่งปันนึกออกไหมฮะแต่ว่าจำเป็นต้องขายเนาะ6 บาทเท่านั้นเองถ้าสวยจะจัดกว่านี้แน่นอนฮะสูงกว่า6 บาทนะจะบอกให้นะ1 บาทกาญจนาน่าเก็บสะสมนะ FC สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะฮะนะก็ต้องบอกว่าน่าเก็บสะสมเลยไม่ผ่านการใช้งานไม่ใช่เหรียญผ่านการใช้งานข่าวซีดซื้อขายกันไม่ได้ในช่องของปอปาผ่านการใช้งานนะเนาะวันนี้เรามาเหรียญสวยใน FC ฮะ1 บาทกาญจนาภิเษกเหรียญละ6 บาทเท่านั้นเอง หลังจากนั้นมาดูเหรียญ5 บาท กาญจนาภิเษกเช่นเดียวกันไม่ผ่านการใช้งานเหรียญนี้ก็นักสะสมเขาก็ติดมาพร้อมกันนั่นแหละ FC ฮะหลายๆเจ้าเนาะปอปาก็คัดสรรออกมาไม่ผ่านการใช้งานฮะ FC ฮะเหรียญละ15 บาทเท่านั้นเองนะหากสภาพสวยกว่านี้ปอปาตั้งราคาสูงกว่านี้แต่วันนี้โอเคเนาะสภาพเหรียญไม่ผ่านการใช้งานสวยงามมากๆเลย FC ฮะเหรียญละ15 บาทเท่านั้นเองนะปอปามีหน้าที่นำเหรียญที่ผลิตมากหาง่ายแต่ไม่ผ่านการใช้งานนำมาแบ่งปันนักสะสมนี่คือหน้าที่ของปอปาฮะฉะนั้นใครที่จะส่งเหรียญที่ปอปาพูดข้างต้นว่าหาง่ายนะไม่ได้รับซื้อแบบเป็นประจำนะนี่ก็ต้องเข้าไปคุยกับแอดมินด้วยนะฮะนะให้มาพร้อมกับเหรียญหลักๆบ้างเหรียญที่ผลิตมากหาง่ายนั้นใครก็อาจจะพอมีกันบ้างนะแต่ปอปาก็สุ่มเสี่ยงฮะรับเข้ามาเพื่อลองแบ่งปันฮะเพื่อประชาชนชาวบ้านชาวไทยเราที่นับถือพระมหากษัตริย์ไทยเราใช่ไหมบางคนบางท่านฮะอยู่ตามหมู่บ้านอยู่ตามอำเภออยู่ตาม อะไรแบบเนี้ยเขายังอาจจะยังเข้าไม่ถึงยังไม่มีเนาะก็เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานอยู่นาน FC ฮะ5 บาทกาญจนาภิเษกเหรียญละ15 บาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นลงมาดูเหรียญละ11 บาทฮะยังคงมีมาใน EP นี้ใครอยากได้ฮะเหรียญ2 บาทที่ลึกวาระแรกโอเคไหมฮะพอจะเข้าใจเนาะเนี่ยใครอยากได้ฮะไม่ผ่านการใช้งานนะอยู่ในตลับเลยตลับก็หายากยาก FC ฮะไม่ใช่หายากหรอกเหมือนการโกหกไม่ใช่หายากแต่เขาแพง <laughs> เขาแพงนะเราก็มีให้กันเป็นใส่ให้บางเป็นชิ้นราคาวันนี้หมดด้วย FC ฮะตลับปลาหมดนะ ใครอยากได้เหรียญละ11 บาทเท่านั้นเองนะเหรียญละ11 บาทเท่านั้นเองโอเคเนาะไม่มีเข้ามาบ่อยเลย FC นะหมดแล้วก็จะหมดไปเลยเพราะว่าปานั้นไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตามาประกาศรับซื้อแบบเป็นทางการนึกออกไหมฮะใครส่งมาปาก็รับไว้1 บาท2 บาทที่ลึกประมาณนี้หลังจากจบเหรียญ2 บาทที่ลึกวาระนี้เหรียญละ11 บาทแล้วเราลงมาดูฮะ FC ฮะชุดสุดท้ายแล้วนะ เหรียญสวยนะฮะ50 สตางค์รวงข้าวปีพ.ศ. 2523 เหรียญสมัยรัชกาลที่ 9 FC ฮะใครอยากได้ฮะสภาพไม่ผ่านการใช้งานสดใสล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายนะฮะราคาเท่าไหร่นะ ราคา10 บาทใช่ไหม ใช่ไหม FC ฮะสวยหรือยังไงไปคุยกับแอดมินนะปอปาลืมราคาแล้วแต่ว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์10 บาทนี่แหละนะหรือยังไงไปแก้ไขกับราคากับแอดมินเอาราคาเท่าอันเมื่อวานนั่นแหละ FC นะเฉพาะวันนี้นะฮะสมัยหน้าถ้าหากเหรียญสวยระดับนี้ราคา น่าจะขึ้นไปกว่านี้ไหมนะว่าเขาไม่มีคราบ FC ฮะโอเคเนาะสวยงามมากๆเลยอ่ะ ใครอยากได้ราคาน่าจะอยู่ที่เหรียญละ10 บาทนั่นแหละปาว่านะฮะราคา10 บาทราคานี่ไม่สู้คุณภาพผิวเหรียญเลยปาบอกเลยนะฮะไหนจะเป็นเหรียญรุ่นหลายปีที่ผ่านมาแล้วแต่ว่าต้องยอมรับเงื่อนไขของจำนวนการผลิตนะฮะเป็นร้อยล้านเหรียญกันเลยทีเดียวฉะนั้นเราจะรับซื้อแพงพรวดพลาดขายออกแพงพรวดพลาดอันตราย FC ฮะ <laughs> โอเคเนาะเอาประมาณเหรียญละ10 บาทนั่นแหละหลังจากนั้นมาดูเหรียญละ20 บาทฮะปีพ.ศ. 2543 หลายคนฮะนะอยากให้ปาปามาทำราคาอีกรับซื้อเป็นปีพศอะไรกันบ้างเดี๋ยวก่อน FC ปาปาไม่มีเวลาเดี๋ยวปาปามาทำให้นะเดี๋ยวปาปามาทำให้ใหม่ว่ามีกี่พศเนาะก็ดีเหมือนกันนานแล้วเราไม่ได้ทำกันเอาเหรียญละ20 บาทถ้าปี 43 ใครอยากได้ผ่านการใช้งานแล้วมาดูเหรียญละ50 บาททั้ง2เหรียญเลย FC 5เป็นเหรียญปีพศ 2534 กับปีพศ 2542 เหรียญละ50 บาทเท่านั้นเอง นะโอเคเนาะหลังจากนั้น FC ฮะมาดูฮะปาปา มีมากันอยู่3ชุดชุดละ3เหรียญไปกันง่ายๆเลย FC ฮะนะมียังไงเราก็มาจัดแบ่งปันกันอย่างนั้นแหละไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าไม่ใช่สภาพผิวสวยงามสุดๆนะถ้าตรงนี้สวยงามสุดๆมีเดี๋ยวมาฟังราคากันเอาตรงนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็น3วาระไม่ซ้ำแบบนี้เอา FC ฮะนะ3วาระไม่ซ้ำ รู้สึกว่าจะเท่าไหร่3เหรียญ3เหรียญ50 บาทมั้งไม่ผ่านการใช้งานนะ ถ้าผ่านการใช้งานถูกกว่านี้เยอะนึกออกไหมฮะอันนี้ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะนะแต่เขาอยู่ในโหมดของ เนื้อเหรียญทั้งกลางจะออกเขียวเนาะฮะนึกออกไหมฮะเป็นเขียวเขียวมรกตนิดๆอะไรประมาณเนี้ยนะเดี๋ยวจะหาเป็นผ่านการใช้งานไม่ได้ผ่านนะฮะ FC นะแต่เนื้อเหรียญก็จะไม่สู้เนื้อของ เนื้อทองแดงเผยโฉมออกมามากนึกออกไหมฮะเท่าที่ส่วนตัวของป้าปานะเดี๋ยวมาดูราคากันตรงนี้ทีหลังมาดูตรงนี้ก่อน3เหรียญชุดละ50 บาทเรามีกันอยู่3ชุดไม่ผ่านการใช้งานนะ FC นะไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ ไม่แพงถ้าเปรียบเทียบกับมูลค่าของเหรียญชาวไทยเรา FC ฮะ3เหรียญ50 บาทไม่ผ่านการใช้งานโดยเลยละ10 กว่าบาทเท่านั้นเองหลังจากนั้น FC ฮะลงมาดูฮะเหรียญของพระราชินี นะ3เหรียญปาแยกออกให้เป็น3เหรียญนะ3เหรียญต่อชุดชุดละ60 บาทนะ ชุดละ60 บาทนะ ชุดละ60 บาทดูเอา FC ฮะนะแล้วก็มาชุดละ60 บาทตรงนี้พิเศษหน่อย FC ฮะมีเหรียญของ ทีปังกรนะเนี่ยเหรียญสุดท้าย นะเป็นเหรียญของทีปังกรโอเคไหมฮะปาคงไม่ต้องหงายอะไรดูนะมั้งเนาะเป็นสภาพผิวเหรียญสวยกว่าด้านบนเล็กน้อยสวยเลยแหละ FC ฮะเอาด้านบน3เหรียญ50ด้านล่าง3เหรียญ60ฮะชุดสุดท้ายเด่นหน่อยมีทีปังกรโอเคไหมฮะ ทีปังกรพระราชินีบวกทีปังกรแล้วก็มีพระราชินีล้วนๆ3เหรียญ3วาระต่อชุด FC ฮะชุดละ60 บาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นรันลงมาดู FC ฮะชุดนี้ขอ70 บาท สวยมากๆสภาพสีผิวเริ่มและขยับลงมาแล้วเป็นสีผิวที่สวยที่สุดใน EP นี้ดูเอา FC ปาปาไม่โกหกหรอกเนี่ยอ่ะดูเอานะนี่ก็ไม่ผ่านการใช้งานนะแต่ว่าบังเอิญฮะเวลาเขาผลิตจัดสร้างมานั้นเนาะก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะอ่ะสีผิวจะไกลกันแบบเนี้ยนะโอเคไหมฮะสีผิวสวยสุดๆฮะคล้ำสุดๆเลยความงามเต็มพิกัดใครอยากได้ชุดนี้มีทีปังกรด้วยชุดนี้60 บาทใช่ไหมชุดนี้ปาปาขอ70 บาทนะดูสภาพผิวเหรียญชุดนี้ก็มีพระราชินีพันปีหลวงพระราชินีบวกทีปังกรชุดที่2สภาพสวยขอ70 บาทโอเคเนาะหลังจากนั้น FC ฮะเป็นวาระนี้หงายให้ดูทั้งหน้าทั้งหลังฮะสภาพสีสวยมากๆสวยมากๆ FC ฮะซื้อความสวย ซื้อความสวย10 บาท2สีที่ลึกฮะเหรียญละ20 บาทนะเหรียญละ20 บาทซื้อความสวยกันบ้าง FC ฮะนะให้ปาปานั้นมีต้นทุนไปซื้อเหรียญนักสะสมเนาะเพื่อให้เรามาแบ่งปันได้ท่านทางบ้านได้เชยชมกันนะขอเหรียญละ20 บาท FC ฮะซื้อความสวยกันบ้างช่วยเหลือปาปาเล็กน้อย <laughs> โอเคเนาะจบจากเหรียญละ20 บาทตรงนี้ใช่ไหมอ่ะเรามาดูเหรียญละ200นะทั้งคู่ไปด้วยกันเลย FC ฮะเหรียญละ เหรียญเนี้ย200ไม่ผ่านการใช้งานสดใสเลยปะปาเกือบลืมเห็นไหมตามสภาพนะฮะนะอยู่ในตลับใหม่สวยงามอย่างดีฮะโอเคฮะชีวิตนี้อยู่กับตลับ FC ฮะแย่เลยปะปางานนี้น่าจะไม่ใส่ให้ก็สงสารเหรียญนะ FC ฮะนะสงสารเหรียญเพราะเป็นเหรียญใหม่เนาะ ก็ยังไงดีอะเป็นความเคยชินทางช่องของปาปาด้วยนะถ้าหากเราหาตลับมาได้ช่วงไหนตลับแพงมากนะก็อาจจะเห็นปาปาขายเหรียญเพียวๆกันบ้างเนาะเพราะว่าราคาเขาไม่สูงพอจะคุ้มครองตลับได้แม่นยำสักเท่าใด FC ฮะนี่คือเหรียญหนึ่งก็เป็นเหรียญ10ในชุด10 บาทที่ลึกนะนี่คือเหรียญ10 บาทคุดธนาคารไทยแห่งแรกเหรียญนี้ FC ฮะปาปาดูสภาพแล้วแตกต่างกันเล็กน้อยเหรียญนี้200ฮะ FC สวยงามมากๆนะไม่ใช่เหรียญขาวซีดฮะบวกไปทำเริ่ม น้ำแดงคล้ำแล้วล่ะนะสีผิวไฟคล้ำกันบ้างแล้วล่ะแต่ไม่ใช่เต็มพิกัดเหรียญนี้สภาพสวยงามเหรียญละ200 บาท FC ฮะผ่านการใช้งานมากๆก็ยังพอหาพบเจอได้ง่ายแต่เหรียญที่สวยเนี่ยมีโอกาสให้เก็บฮะ FC มีโอกาสให้เก็บนะโอเคเนาะเหรียญนี้200 บาทแต่เหรียญนี้ปาปาขอเหรียญละ210 บาทนะสภาพไกลกันถ้าใครดูเป็นนะใครดูไม่เป็นแต่ปาปาดูเป็นแล้วก็มาบอกแหละ <laughs> โอเคเนาะสภาพไกลกันเหรียญนี้200เหรียญนี้210 บาทเนาะอ่ะ10 บาทคุดธนาคารไทยแห่งแรก10 บาท2สีที่ลึกวาระที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคู่ขี้สูสีไปกับเอเปกโอเคไหมฮะเหรียญละ200เหรียญละ210 บาทมาหลังจากนั้นมาดูเหรียญละ50 บาท FC ฮะนี่คือเหรียญ2 บาทงานปีต้นไม้แห่งชาติสภาพไม่ผ่านการใช้งานแค่ค่าตลับก็ไปแล้ว FC ฮะนะปอปาขอเหรียญ50 บาทเท่านั้นเองนะอยู่ในตลับด้วยวันหลังไม่มีตลับก็ขาย50นั่นแหละนะแต่ว่า พูดไปก็ยาวไกลใช่ไหมงั้นไม่ต้องพูดอะไรมากปะปาเอ๋ยงั้นขายไปเลยเหรียญละ50 บาทไปพร้อมตลับใหม่สวยงามสอดไส้สีขาว <laughs> FC ฮะโอเคเนาะ2 บาทงานปีต้นไม้แห่งชาติปะปาขอเหรียญละ50 บาทเท่านั้นเองหากสภาพแย่กว่านี้ราคาก็หย่อนกว่านี้เป็นไปตามสภาพผิวเหรียญราคาเหรียญในช่องของปะปาโอเคเนาะเหรียญ50 บาทปื๊ดข้ามมาเลยหลังจากนั้นมาดูเหรียญละเหรียญนี้เคยขายเป็นร้อยเลยนะ FC นะผ่านการใช้งานแต่ว่าสภาพผิวก็ไม่เต็มเท่าเหรียญละร้อยไงไม่เต็มเท่าเหรียญละร้อยนะปะปาขอเหรียญละ90 บาทนะเขาก็เป็นสภาพผิวผ่านการใช้งานมา FC ฮะแต่ว่าเขาหายากนะปะปาว่าจะมาทำรายการจริงๆจังๆก็ไม่ได้ทำทั้งทีสำหรับเหรียญ5 บาทหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์ FC ให้ปะปาเรียกถูกไหมผิดบ้างก็ช่างเถอะเนาะ เหรียญละ90 บาทเท่านั้นเอง FC 5 ปี31เขาหายากนะ ปี31หายากยิ่งสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะโอ้โหช่องของปะปาก็ยังร้องไห้หาอยู่เดี๋ยวจะทำราคาให้สมดุลก็ดูซิว่านักสะสมจะแบ่งขายช่องของป้าปาไหมนะเดี๋ยวป้าปาทำ EP ป้าปามาประกาศรับซื้อเหรียญให้เนาะเหรียญละ90 บาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นมาดูเหรียญละ100 FC ฮะนี่คือเหรียญ1 บาทเสด็จนิวัฒน์พระนคร เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงกันเลยทีเดียวสำหรับนอกชุดก็ตามอยู่ในชุดของเหรียญ1 บาทที่ก็ตามเหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้งานแต่ FC ฮะเสียดายว่าเก็บรักษาไม่เต็มที่เนาะพูดถึงนะฮะ เขามีคราบกันไหมฮะด้านบนติดกับรู้สึกจะติดกับตัวพอพานใช่ไหมคำว่าพศ FC จะเห็นอยู่นะฮะแล้วก็ตัวอื่นอาจจะมีกันบ้างแต่ว่าดูสภาพผิวเหรียญนะฮะไม่ใช่เหรียญขาวซีดผ่านการล้างเป็นเหรียญผิวเดิมๆจับทองกันอยู่ FC ฮะถ้าไม่มีคราบเลยแจ่มกว่านี้ราคาไปไกลกว่านี้นะฮะวันนี้ปะปาขอเหรียญละ100 บาท FC ฮะ100 บาทเพราะเขาเป็นเหรียญผิวเดิมน้ำทองจับกันอยู่เห็นชัดๆเพียงแต่ไม่ใช่เหรียญสดใสขั้นเทพเท่านั้นเองโอเคเนาะเหรียญละ100 บาทฮะ หลังจากนั้นมาแถวสุดท้ายมีอะไรกันบ้าง FC ฮะตรงนี้ บอกราคาก่อนเลยฮะเหรียญละ160 บาท160 บาทฮะเป็นเหรียญ1สลึงช้าง3เสียนสมัยรัชกาลที่6 FC ฮะเหรียญชุดนี้ถ้าครบชุดก็ค่อนข้างราคาสูงตามสภาพด้วยนะสภาพสูงเนี่ยเหรียญชุดนี้ผลิตออกมา6 ครั้ง6 ปีพศ เดี๋ยวปะปาจับครบชุดมาทำราคาประกาศรับซื้อให้ใหม่หลายวันแล้วปะปาไม่ได้ทำช่วงนี้งาน FC ค่อนข้างเยอะเลยพอเยอะแล้วปะปาก็ตกการมาทำคลิปประกาศรับซื้อใช่ไหมพอเปิดกล่องเข้ามาเนี่ยกล่องเข้ามาปะปาก็ต้องทำคลิปเปิดกล่องด้วยแล้วก็ต้องโอ้กว่าจะทำปกคลิปเสร็จกว่าจะบรรยายกว่าจะนำเสนอเสร็จใช่ไหมฮะก็เอาเรื่องเหมือนกันจะทำปะปาตกการประกาศรับซื้อเหรียญเดี๋ยวปะปาทำมาให้ฮะเหรียญ1สลึงช้าง3เสียนนะ6 ปีพศได้ทำครบกันเลยพร้อมสภาพผิวเหรียญโอเคไหมฮะวันนี้ปะปาขายออกครับปี62เอาผ่านการใช้งานเนื้อเงิน FC ฮะเหรียญละ160 บาทเท่านั้นเองสภาพสวยกว่านี้ราคาสูงกว่านี้นี่คือราคาเหรียญ FC ฮะเหรียญนี้160 บาทจับเหรียญนี้ไปสะสมกันก่อน FC เนื้อเงินนะเนื้อเงินนะเหรียญโบราณด้วยโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะไม่ใช่ธรรมดาถือว่ายังไงก็ได้คุณค่าของเหรียญโบราณของชาวไทยกันอยู่เอาปะปาวางไว้ปื๊ดหลังจากนั้นมาดูเหรียญโบราณสมัยรัชกาลที่8ฮะ FC ฮะก็เข้ามาหาช่องของปะปายัง โอ้ยังไงนะครับมากันต่อเนื่องเลยสำหรับ5 สตางค์พระเศียรโตสมัยรัชกาลที่ 8 ปีพ.ศ. 2489 ด้านหลังพญาครุฑ FC ฮะเนื้อดีบุกสภาพเนื้อดีบุกไม่ผ่านการใช้งานแต่ไม่สดใสถึงขั้นเทพ FC ฮะเริ่มจะเข้ามาน้อยแล้วล่ะปามีกันอยู่แค่3เหรียญนะได้รับความนิยมอันดับที่2ของเหรียญชุดสตางค์สมัยรัชกาลที่8 FC ฮะใครอยากได้ นะ เก่าเก็บฮะไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ200 บาทเท่านั้นเองไปพร้อมตลับใหม่สวยงามไปถึงบ้านแล้วไม่ต้องไปหาตลับยุ่งยาก FC ฮะนะ ปาใส่ไว้ให้แล้วนะน้องๆก็ใส่ไว้ให้แล้วเอาเหรียญละ200 บาทเท่านั้นเองหลังจากนั้น FC ฮะมาดูชุดละ300 บาทหายากแล้วช่วงนี้หายาก FC ฮะ เหรียญไม่เข้ามาปาก็บอกว่าหายากนะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ใครอยากได้ฮะ นี่คือ5 บาทตระกูลครุฑที่ปาเคยจัดเสียดาย FC ฮะเขาไม่ใช่เหรียญ ไม่ผ่านการใช้งานนะวันนี้เรามีเหรียญผ่านการใช้งานได้เพียวๆสวยหน่อยก็เหรียญเนี่ยนะเห็นสภาพผิวเขาไหมฮะนะสวยงามแบบว่าเห็นชัดเจนอยู่สำหรับชุดนี้นะแต่เขาไม่ใช่ขั้นเทพทั้งหมดนะที่สวยที่สุดในชุดนี้ก็จะเป็นเหรียญ5 บาทครุฑตรงปีพ.ศ. 2525 FC ฮะหลังจากนั้นก็จะผ่านการใช้งานเอาดูเอานะชุดละ300 บาทเท่านั้นเองนะเนี่ยชุดละ300 บาทหลายคนยังจองยังถามกันอยู่กับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานบอกราคาเท่าไหร่ก็สู้คุณปา บอกแอดมินมาแต่ปายังหาไม่ได้จริงๆเนาะ บางทีที่เห็นเหรียญสวยๆปาเอามาทำรายการทำคลิปวิดีโอก็เป็นเหรียญตัวอย่างให้ FC นะปาก็จะขายเหรียญตัวอย่างสมดก็ จะไม่มีเหรียญตัวอย่างให้ทำให้ FC ได้ดูกันโอเคเนาะชุดละ300 บาทถ้าสภาพเหรียญผ่านการใช้งานนะสวยสุดผ่านการใช้งานน้อยก็ต้องเป็นเหรียญนี้โอเคไหมฮะราคา300 บาทไม่แพงตระกูลครุฑ FC ฮะเนาะเดี๋ยว โค้ด25 26 27อะไรเข้ามาเดี๋ยวเมื่อไหร่เดี๋ยวมาจัดชุดกัน FC ตอนนี้ปอปาไม่มั่นใจน่าจะทิ้งช่วงนานไหมเดี๋ยวปอปาทำการประกาศรับซื้อไปก่อน FC ฮะอยากประกาศรับซื้อเหรียญสักวันละ8 EP นะตั้ง8คลิปวิดีโอแต่ว่าท้ายที่สุดถ้าทำรายการหนึ่งก็จะเที่ยงแล้วทำรายการหนึ่งก็จะบ่ายแล้วตกค้างกันไว้ค่อนข้างเยอะเลยเนาะใครมีเหรียญต้องการขาย FC ฮะโดยเฉพาะเหรียญผลิตน้อยหายากนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญเก่าโบราณเหรียญหมุนเวียนนะอะไรประมาณนั้นก็ นะ ขอสภาพใหม่สวยงามก็แล้วกันยิ่งเป็นเหรียญหาง่ายขอสภาพใหม่นะฮะ สภาพเก่ายิ่งเป็นเหรียญที่ระลึกหากสภาพเก่าผ่านการใช้งานว่าจะเป็น1 บาทที่ลึก2 บาทที่5 บาทที่ลึก10 บาท20 บาทที่ลึกก็หากเป็นสภาพขาวซีดผ่านการใช้งานมาแล้วเนี่ยปอปาบอกก่อนนะฮะนักสะสมจ๋า เหรียญที่ระลึกทุกชนิดราคานิกเกิลเนี่ยถ้าผ่านการใช้งานเพียว แบบซีดๆเลยส่งมาบางครั้งปอปาบอกเลยนะว่าปอปาใช้แอดมินประเมินไว้ว่า สภาพผิวซีดแล้วไม่รับซื้อค่ะ นะฮะเนาะเข้าใจปะปานะเวลาคุยกับแอดมินนั้นแอดมินเขาจะประเมินราคาไปโดยไม่ต้องกังขาเนาะทราบข่าวจากปะปาแล้วก็พยายามหาเหรียญสวยรักษาเหรียญไว้ดีก็ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อเหรียญผู้ขายเหรียญผู้มาชมข้อความบันเทิงฮะปะปาฝากขอบคุณจริงๆนะที่ให้การสนับสนุนช่องของปะปาตลอดมาเดี๋ยวยังไง FC ฮะใครที่มีเหรียญนะก็ ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันนะก่อนจะส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาวันหนึ่งวันละ 10-20 นาทีนะฮะก็พยายามไปศึกษาจำนวนการผลิตของเหรียญด้วยนะ แล้วก็ศึกษาทางด้านราคาด้วยบางครั้งในช่องของป.ปลาก็ทำจำนวนการผลิตแล้วก็ราคาของเหรียญไว้ FC ฮะเหรียญที่ผลิตเกิน1ล้านเหรียญขึ้นไป FC ฮะโอกาสที่จะมีราคาหลักร้อยค่อนข้างยากมากฉะนั้นไปดูข้อมูลจำนวนการผลิตแต่บางชนิดราคาบางรุ่นเขาก็มีเหมือนกันนะ เนาะโอเคเหมือนกันแต่ก็ยังไงป.ปลาแนะนำนะฮะเวลาป.ปลาประเมินราคาเหรียญไปเนี่ยหากท่านมีความรู้แล้วเข้ามาศึกษาราคาเหรียญบ้างแล้วเนี่ยนานๆไปป.ปลาจะได้สบายใจเวลาประเมินราคาฮะทุกวันนี้ก็ยังโดนเสมอทำไมรับซื้อถูกจังเหรียญเก่าโบราณบ้างอะไรบ้างเหรียญแบบนี้ก็เหมือนกันฮะนะ FC ฮะราคาตามท้องตลาดฮะเราต้องเดินตามราคาตามท้องตลาดบ้านเพราะเขาเป็นเหรียญหาง่ายเนาะถ้าเหรียญหายากกันบ้านราคาก็จะแพงนะก็ FC ฮะช่วงนี้ก็เป็นปีที่น่าจะเต็มปีแล้วเข้าปีที่2แล้วที่เหรียญราคาไม่แพงนะพูดง่ายๆทั้งซื้อเข้าแล้วก็ขายออกโอเคเนาะก็มาศึกษาข้อมูลราคาของเหรียญกันด้วยจะได้ไม่ผิดหวังจะได้ไม่ต้องเสียใจฮะการมโนราคาเหรียญไว้คนเดียวเนี่ยก็มโนเป็น5ปี10ปีฮะยังไงก็มโนอยู่นั่นฉะนั้นการที่จะคลายความมโนไว้ในใจเราเองก็คือการเข้ามาศึกษาโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ป.ปลาเหนื่อย FC ฮะพูดแทบไม่ได้หายใจเลยเอาละขอบคุณจริงๆสวัสดีครับ